ขอถ่ายวิดีโอนะคะสำหรับพี่โอเขียนภาษาจีน คือแบบมีความ advance ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็ที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ
ทำอะไรลูก
ป่าป้าป่ะ แปลว่าพ่อ มามะ แปลว่าแม่นะคะ อือหือ
ไอ้วาลม
จึ๊บโอเค มีการสะบัดนิดนึง อืม แต่อันสุดท้ายเนี่ย โอ้ต้องขีด ขีดจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะปึ๊บอย่างนี้นะคะ อืม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเนี่ย
เอาให้ได้ตามขั้นตอนใช่ถูกต้อง ขีดปึ๊บ โอเค ถูกต้อง ไปปึ๊บปึ๊บใช่
นั่งแข็งแข็ง
แล้วก็
นั่งแข็งแข็งไว้
ปึ๊บปึ๊บ ได้ได้ปึ๊บต่อเลยปึ๊บ แล้วก็ลงมาสะบัดนิดนึง ใช่อย่างนั้นแหละ ใช่อย่างนั้นแหละ แต่อันนี้มันต้องติดกันนะ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องติดกันนะ อือหือ โอเค เยี่ยมยอดมากเลยครับ เก่งมาก เขียนสวยมากเลยลูก
พาไปนี่อุ้ย
子
椰子，
มะพร้าว
椰子，椰子，
ไหนลองเขียนบนตัว A ดูซิ
椰子，
M ก่อน
椰子，
หลัว
椰子，
สับปะรด
อ๋อโปหลัวสับปะรด
哦，
เหลียวเหลียน
榴莲，
เหลียวเหลียน
ทุเรียน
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 อ๋อโอเค
榴莲。榴莲，
ตัว A
榴莲，
เขียนตัว A ใหม่ เขียนตัว A จำได้ไหมแม่เคยสอนตรง
榴莲，
หมัง
เขียนเขียนตรงหัวใช่
กัว
อย่างนั้นแหละ แล้วก็ลงมาใช
มะม่วง
่ แล้วขีดปั๊บเยี่ยม เอาเขียนตัว M ใหม่อีกดูซิ เขียนตัว M ใหญ่ ๆหน่อยเลย
榴莲，
ไม่เป็นไร
龙
ให้
ถ้าเขียนตัว
หลง
ชัดเจนอ่า
เล็กๆมันก็จะ
龙
สวยไง
ลำไย
อ๋อ โอเค ได้ได้
ตรงนี้
龙卷，
ได้
ตึก ตึก
ปั๊บ ใช่แล้วก็ขีดปุ๊บ
龙卷，
เยี่ยมมาก
มู่
ตัว M อันสุดท้ายนะค
龙卷。
มะละกอ
ะ
龙卷，
มาม่า มาม่า
龙卷，
มาม่า
龙卷，
เฉ่าเหมย
龙卷，
สตรอเบอร์รี่
เฉาเหมยใช่ไหมสตรอเบ
龙卷，
โอ้โหแม่ก็โอ้เอาข้างๆ
อรี่
มันลบได้ง่ายขึ้นเลย
ใช่ นั่นแหละคือเทคนิคครับ
สือเหลียว
โอ้ยิ่งเขียนโอ้ก็จะยิ่งรู้เทคนิคมากขึ้น
ทับทิม
แล้วก็จะยิ่งเก่งเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าไม่มั่นใจอันไหนก็คือให้ถามได้เลย
หง
ถามคุณครูที่โรงเรียน
เหมาตาน
ถามคุณครู
红毛丹，
ที่ไหนก็คือถามได้เลยนะคะเพื่อให้เกิด
เหมาตาน
红毛丹，
ความมั่นใจ พอโอ้เข้าใจมั่นใจ
rambutan，
ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็
红毛
เราก็สบายแล้ว
ได้ไหม
สือเห
อื
ไปละ
เก่งมากเลยครับ
สือ
ไหน
เว้น
ไหนครับชื่อโอเว่นอ๋อ
นี่
โอเว่น
O W E
หลัวมี่
N
我是โอเว่นใช่ไหมคะโอ้คู่มือ
หลัวมี่ ขนุน
ฝึกคัดอักษรจีนฉบับสมบูรณ์นะคะของโอเว่นโอเค ผมให้ตัวเองหน่อยสิ เก่งมาก ๆ ค่ะ ไหนมาดูผลงานดูซิว่า
อืม
วันนี้เนี่ยคุณครูเขาอัปเกรดใช่ไหมคะ
หนูชอบอยู่กับพ่อหนุ่มใช่ไหม
แม่ก็อันนี้
ผมว่าแล้ว
อันนี้
หืม
แม่ดู อันนี้ก็คือวันที่หรือปอ อันนี้อ่านว่าอะไร
อุ้ยเจ็บ
ปอค่ะชั้นค่ะ
ฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกท้อ
ปอ จุดหนึ่งทับ
หลี
เก้า
หลี
อืม โอเค
สาไทเหม
กำลังเขียนชื่อโรงเรียนอยู่นะคะ
ไท เหม
BYS อ่ะเดี๋ยวพี่โอโอ
เออหลี
พี่โอเว่นนะคะ
เออหลี
จะอ่านให้ฟังนะคะว่าอันแรกเนี่ยที่เขียนไปอ่านว่าอะไรคะ
อะโวคาโด
อ่านว่าอะไรคะ
มัมมา
ไม้ข้างบน
บ้า
ป้าปะ
ป้าป่ะ
ป้า
แล้วอันข้างล่างนะคะ อ่านว่าอะไร
เดี๋ยวให้ลูกเขียนก่อน
ตุ๊กกูตุ๊กกู
人心果，
人心果。
人心果。
เขียนอะไร
ปอปลา。